ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงเกตุ คุณากรปรมัตถ์ค่ะ เป็นสูตินรีแพทย์ เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ โรงพยาบาล Synphaet รามอินทราค่ะ นิยามของภาวะมีบุตรยากก็คือคู่สามีภรรยาที่ไม่ได้คุมกำเนิดติดต่อกันเป็นเวลาหนึ่งปี โดยที่ในช่วงนี้ต้องมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอค่ะ ในที่นี้ก็คืออย่างน้อยสามครั้งต่อสัปดาห์ ถ้าผ่านไปหนึ่งปีแล้วยังไม่ตั้งครรภ์จริงๆก็ถือว่ามีบุตรยากแล้วค่ะ สำหรับฝั่งผู้หญิงนะคะ อันดับแรกก็คือเรื่องของการตกไข่ผิดปกติค่ะ อันที่สองที่เจอบ่อยๆก็คือท่อนำไข่ตีบหรือว่าตันค่ะ อันที่สามก็คือโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือว่าช็อกโกแลตซีสต์ค่ะ สำหรับผู้ชายก็คืออาจจะมีการสร้างอสุจิที่ผิดปกติค่ะ หรือว่าท่อลำเลียงอสุจิเนี่ยมีการตีบหรือว่าตันค่ะ อันที่สามก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องของเสื่อมสมรรถภาพทางเพศค่ะ มีส่วนค่ะ ยิ่งสำหรับผู้ชายนะคะ ความเครียดสารเคมีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์บุหรี่ พวกเนี้ยค่ะ ก็คือมีผลต่อการสร้างอสุจิทั้งหมดค่ะ สำหรับผู้หญิงความเครียดก็มีส่วนเหมือนกันค่ะ มีความเป็นไปได้ค่ะ ในบางโรค บางโรคเนี่ยมันจะมียีนผิดปกติที่ถ่ายทอดกันมาทางโครโมโซมเพศค่ะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ทำให้มีการสร้างอสุจิที่ผิดปกติ หรือว่ามีรังไข่ที่ทำงานผิดปกติได้ค่ะ ในปัจจุบันสำหรับคู่ที่มีลูกยากนะคะ เราก็จะมีเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ อันดับแรกก็คือ ไอ ยู ไอ หรือว่าการฉีดน้ำเชื้อเข้าโพรงมดลูกค่ะ วิธีที่สองก็คือเด็กหลอดแก้วหรือว่า ไอ วี เอฟ ค่ะ สำหรับ ไอ ยู ไอ หรือว่าฉีดน้ำเชื้อเข้าโพรงมดลูกเนี่ย หลักการจะค่อนข้างเลียนแบบรอบเดือนธรรมชาติค่ะ ก็อาจจะมีการเสริมด้วยยากระตุ้นไข่ แล้วก็มีการนัดในวันที่ไข่ตกค่ะ แล้วก็เชื้อของผู้ชายเนี่ยจะถูกคัด คัดก็คือในที่นี้ก็คือคัดอสุจิตัวที่มีการเคลื่อนไหวที่ดีเกรด A แล้วก็เราก็ไปปล่อยเขาให้ใกล้ขึ้น ก็คือปล่อยในโพรงมดลูก แทนที่เวลามีเพศสัมพันธ์กันเองตามธรรมชาติเนี่ยอสุจิจะอยู่ในช่องคลอดซะส่วนใหญ่ค่ะสำหรับเด็กหลอดแก้วเนี่ย อันนี้จะค่อนข้างแบบไม่ธรรมชาติแล้วเนาะ ก็คือมีการใช้ฮอร์โมนปริมาณสูงค่ะ ฉีดให้ผู้หญิงอยู่ในช่วง แปดถึงสิบสอง วัน ระหว่างนั้นก็จะมีการนัดอัลตราซาวด์เพื่อประเมินการตอบสนองของยาค่ะ เมื่อเราประเมินแล้วว่าไข่โตแล้วก็สมบูรณ์เต็มที่ ก็จะมีขั้นตอนของการเก็บไข่ออกมานอกร่างกาย ในวันเดียวกันผู้ชายก็เก็บน้ำเชื้อค่ะ แล้วเราก็เอาไข่ที่ได้กับอสุจิที่ได้เนี่ยมาปฏิสนธิในห้องทดลองค่ะ แล้วก็เลี้ยงเป็นตัวอ่อน สามถึงห้า วัน แล้วก็ย้ายกลับเข้าโพรงมดลูกค่ะ จริงๆวิธีแรกเนี่ยค่อนข้างแบบเลียนแบบธรรมชาติค่ะ แต่ก็มีข้อแม้เหมือนกัน ก็คือท่อนำไข่ของฝ่ายหญิงอ่ะต้องดีอย่างน้อยหนึ่งข้างค่ะ รวมถึงอายุไม่ควรจะเยอะเกินค่ะ ถ้าเกินสัก สี่สิบ ปีจริงๆไม่ค่อยน่าทำละ เพราะว่าโอกาสตั้งครรภ์ค่อนข้างน้อยค่ะ ส่วนน้ำเชื้อของฝ่ายชายเนี่ยต้องดีประมาณนึงเลยค่ะ คือมีจำนวนพอสมควร แล้วก็มีตัววิ่งพอสมควรค่ะ ถึงจะทำได้ ถ้าเป็นเด็กหลอดแก้วเนี่ยข้อจำกัดอาจจะน้อยกว่าหน่อยค่ะก็คือสำหรับผู้ชายขอให้มีเชื้ออสุจิก็พอค่ะ มีน้อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราสามารถมีเทคโนโลยีในการช่วยได้ค่ะ สำหรับผู้หญิงเนี่ยอายุเยอะก็ทำได้ค่ะ แต่ว่าอัตราการตั้งครรภ์สำหรับอายุเยอะๆอาจจะน้อยลงไปตามลำดับค่ะ